สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เรามาวาดรูปเจ้าหมูพิกกี้กันค่ะ อันดับแรกนะคะก็วาดจมูกก่อนค่ะ รูจมูกสองข้างกลมๆ ต่อมาก็เป็นวงกลมใหญ่นะคะ เพื่อเป็นจมูก เสร็จแล้วด้านบนเราจะวาดลูกตาให้เขากันค่ะ โดยเป็นตาวงกลมลีๆนะคะ สองข้างจะไม่เหมือนกันค่ะ ด้านล่างของลูกตานะคะ ก็จะเป็นแก้มสองข้างของเขา เป็นวงรีเช่นกัน ถัดมาเรามาวาดวงส่วนหัวให้เขากันค่ะ เป็นวงกลม เสร็จแล้วเติมหูด้านบนเป็นครึ่งวงกลมสองข้างเลยค่ะ ส่วนหัวเสร็จแล้วมาวาดช่วงตัวกันเลยค่ะ โดยชุดของเขานะคะจะเป็นคล้ายชุดนอนกระโปรงยาวๆค่ะ ได้แล้วก็วาดแขนให้เขานะคะ กำลังห้อยอยู่แนบตัว อีกข้างหนึ่งมือกำลังถือไม้เบสบอลอยู่ค่ะ สุดท้ายพี่บีขอตัดเส้นให้เป็นเส้นหนาค่ะ เพื่อความสวยงามมากขึ้น วาดเสร็จแล้วก็ลงสีกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว Piggy แห่ง Roblox เป็นยังไงบ้างคะ วาดง่ายสุดๆไปเลย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ บี คิว ด้วยนะคะ ไว้มาวาดรูปใหม่ๆกับพี่บีกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ